อ้าว
อีกทีหนึ่งสวยน้อง แค่ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็ฮีโร่ Ravenor นะคน patch ใหม่นะครับมีการเพิ่มคาถาฟ้าเข้ามานะ skill 3 คือคาถาฟ้าเนี่ย
เอ้า กูไม่ต้องไปช่วยแล้วไอ้เหี้ย
นี่ไงมาเขาบอกแล้ว
skill 3แล้วมันจะกดลงพื้นได้แล้วก็คือมันจะสร้างวงช็อตแล้วก็จะเพิ่มชาร์จ ulti ให้เรา แต่ผมก็มองว่าก็ไม่ได้ว้าวอะไรมากอาจจะมีผลกับแบบถ้าเจอพวกแซนพวกตัวร่างแยกเยอะๆอะไรเงี้ยมันจะดี
กูระเบื่อจริง
แต่อันนี้มันไม่มีนะไม่มีตัวร่างแยก แล้วก็มาเล่นให้ดู โกลเด้นมันอยู่ไหนวะ โกลเด้นหายแล้วเว้ย
บนปะ
ศัตรูหายไป
ไม่รู้ มันอยู่ล่างไม่ได้หรอก ทันด้าล่างอยู่นะ มาอยู่นี่ว่ะ ไอ้นี่
อ๋ออยู่ฝั่งนู้น
ไปทั่วเลยเว้ยโกลเด้น
ตามมานี่นะปกติของกิ้งก่า มันต้องไปทั่ว
แล้วที่มันเหรอ
แต่มันยังบั๊กอยู่นะทุกคนทาฟ้า Ravenor แบบให้เพื่อนอัพให้ไม่ได้นะผมอาจจะต้องออกเองมาเล่นให้ดู เพราะว่ามันแค้นเจอยู่นะไอกระป๋อมเนี่ย
ใช่
ไม่กดอันติตีแกด้วย
อะไรนะ แล้วก็ให้ไม่ใช่เหรอ
วอชิปแครี่เหรอ
เออผมก็งงเหมือนกัน
จะไปวาร์ปล่างก็ตามล่างก็ได้นะ
ได้ ไม่ต้องแล้วมั้ง จะไปก่อนนะ
วิ่งไม่ทันอะ
เอาได้ ไม่คิดว่าเขาอยากเอาไอ้
แต่มันเจ็บแล้วนะ น้องกูมานี่หว่า
กูมีดีนะด้วย โอ้ยโอ้แล้วมันมาตัน
สวย ไอเดโวรอดที่เหลือตาย
เออคนมาซ้อนตายคนโดนรอด ไอพี่ว่าแกมาด้วย
ไปมีล็อกวะนะ
สามวิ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 
ผมพี่ไม่มี skill นะพี่มี skill
ได้ผมช่วยให้ก่อนได้แค่เดินมาทีพี่
มีแค่นี้แหละตีธรรมดา
เออ
บอกแล้วมันไม่นักแข่งหรอก
โอ้ยเหี้ย
มันแค่ว่าตอนแรก
เฮ้ยน้องรอดปะน่ะ
ไม่รอด
โหไม่รอด
รู้ไหมพี่ผมตายเพราะอะไรกูตายเพราะกดตรงเนี้ย
<laughs>
ไม่เรือกลับไป เกม
กูก็กล่าวว่าไปปาหนึ่งให้สักทีเว้ย
เมื่อกี้รอดแล้วนะ
เดี๋ยวน้องกูตายก่อนพี่ก็คิดว่าคิดว่าแปนจะเดินมายาวเงี้ย
กด ผิด แข้งหัวได้นะ
ไอ้กระป๋อมหาย คายเวรี่อยู่เอ้ยนี่กูได้ยินเสียงแม่งโดดอยู่แถวนี้ นู่น
อยู่เหนือตายแล้ว
เดโวมันจะมีดูดหัวกูแล้ววะ
เจแปน
ครับ
ล่างเอาป่ะเฮ้ยกลางเป็นนี่วอลชีฟ
มันแปลดูหมดแล้วอ่ะผมตามมันไม่ทันนะ ตอนนี้เอาล่างก็ได้ นี่เบีย
มีกระป๋อมนะแต่ไม่รู้อยู่ไหน น่ะ
ลงมาแล้วนะ
มันไม่กล้าขึ้น
พี่เดินไปให้มันกัดเลย มันไม่กัด
มันไม่ถึงก่อนเนี่ย นี่ถ้ากู ลงมาก่อน
เลี้ยวอ่ะน้องกูเลี้ยวอ่ะ
15 วิไอ้ที่แก้หว่าประโยชน์เลย
ตีปล่อย
เปลี่ยนแก้จาก
ต้องไม่ว่าเนาะ
ไปมันไม่มีหวานฟ้าพี่ก็มันไม่มีหวานส้มพี่เลยไม่ได้ปัก แค่ฟ้าให้มันแก้ไป ให้มันคิดว่าเราไม่มี
ตามนี้ตามนี้
ก็เปลืองอ่ะพี่จีเกียร์
อะไรเนี่ยโอ้โหเยอะแล้ววะล่างเพียบเลย3
100 มาได้ 50
อ้าว
รีบตามไป
อะไร ตามไปเลย
ล่าง3ตัวเอ้ยโกลเด้นมาเจ๊ เออมันแค่วาดมันแค่วาด
Ultimate Art. End to end, baby.
ไม่มี skill นะ
รอกี่วิ
แต่ถ้าตันให้เดี๋ยว
สิบ
โดดขึ้นปะ
หนึ่งเข้าไป
วิสิบวิ ยังไม่โดดยังไม่โดด
I'm all city bags, y'all.
แต่บนแตก
ถ่ายไปเลยเลือดวาร์ป
They tagging one of our buildings.
จำทีม มันจำทีมมัน
โดนก่อน
เบอร์เซิร์กละเดี๋ยวไปเคลียร์ปลา
แจกเกตโทจะแจกพอชีเราจะ ของไม่ทันอ่ะดิ
อาชีพมันจะทาฟ้าแล้ววะ
อืม แจกทีมมันอะไรล่ะแกทำให้สู้ชั้นนั้นเล่นยากเกตโท
เฮ้ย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 เพียบ
เฮ้ยล่างเยอะนะใช่ไหมมันจะมีตัวหลุดไปกลางปะเอาดักปะเหมือนมันจะมีตัวเดินมันหลุดปะ
ไม่ไม่น่ามา ไอ้วอชีมันจะมาเอาหรือเปล่า
ไม่หรอกมั้งคลิปกลางเข้า
จะแปลวอชีเนี่ย
มัน3ตัวข้างล่าง
เล่นไม่ได้ก็ว่าลงไปซ้อนนอนเน่นู่น แค่ทอด
มีกระปอมกับ
เอาเวล6
วูดู เดโว
ก็ไปช่วยนอนเน่ไงในเวลอยู่ดีอะ ในบนโมชิมันเข้าไปก็ตาย ในล่างสัตว์ได้เปรียบ
ผมยังไม่โผล่ล่างมันหลายตัวฟาร์มก่อน
พี่แต่ผมแบบนี้
ไปทำบนก็ได้ผม
ผมถึงตัวแล้วพี่ใบ
กูเข้าป่าแล้ว
One of our buildings.
โอ้ยนะเออโอเค
ไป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 
ตาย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 เอ้า
ไปตันแฟนไหมวะ
ผมคิด
ผมไปตันผมทำไมพี่
cancel ไม่ถูก cancel ไม่ทันผมตันแข้งทิ้งไว้
โอ้
จัดชุดใหญ่ให้มึงเลย ขอโทษ ผมตันนี่เจ้านั่นทิ้งไว้ไงตอนแรก
ข้างล่างยังไม่โผล่
มาสโลอยู่
เดโวเขาไม่ไปเล่นกับเพื่อนเลยวะ
สโลหนักขนาดนั้นยังไงวูดูก็ไม่รอดเพิ่งสตันไป
One of our buildings.
มาล่างหน่อยเว้ยล่างเยอะเกิน
เอาไป
ได้เดี๋ยวไป
มีนกอยู่
ต้องชม
ผมแวะ
ลงไป
ที่โบของอะไรวะผมปักก่อนโบของไหน
ฟาร์มรอ เพียบเลยนะไอโกลเด้นอยู่ในป่า
ยิงอยู่
แม่เดโวไม่มีอะไรเท่าไหร่
ที่โบมีแล้วบ้างอะ
เดโวมีโกดมาเชอร์อันเดียว
รองเท้า คนมาเชอร์แล้วก็
โอเค
กำลังไป
ที่เหลือของกิปถะที่ไม่รักเท่าไหร่
ไม่ได้ละ ของดี
ไม่มีลาดนะ ผมโดนกัดได้ก่อนเลย
โอ้ยเหี้ย
บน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 
ไม่ถึง
End to end, baby. Top to bottom.
โอเคว่า
This is
ลาดแล้ว
เสาฟ้าตีทิ้งแล้วตีทิ้งแล้ว
my
แข็งมันยิงกู มันดับเบิล
แก๊งดับเบิลแก๊งมันดี เอามันก่อนนะแก๊งนะ Set 'em up and knock 'em down. 2, 3.
แข็งมันดับเบิลเลยนะ เอ้ยมีคนว้านะ
เฮ้ยเดี๋ยววอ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 เดี๋ยวใกล้กัน
ๆโอ้ย
อย่างต้นนี้
10 วิวับได้
ตอนนี้เรามีลากนะ
ตัวเองก็ได้ โนสโลนะ
ล่างมาถ้าล่างมาได้นะจะโดนขาดก่อนเปล่า น้องกูโดนตัน
ได้แล้วได้แล้ว
ผมยังไม่มีหนึ่งนะผมใช้หนึ่งไปแล้ว
ขึ้นบนลงมีอะคนอ่ะมัน
อีบนแบบมหาศาล
เยอะมากเหรอ
ไม่มีวาร์ป
They tagging one of our
ไม่วาร์ปมา ล่าง
ผมก็ดูว่าบาร่าเหมือนกัน
buildings.
มีใครมาบนได้ปะคนหนึ่ง
เราไปละ เมียนตีละ
ไอ้วาชิไม่เห็นผมวิ่งเข้าบน
เห็นอะไรสักอย่าง
เฮ้ยลืมไปกูขายขวานทิ้งแล้วด้วยว่ะไม่ใช่ขวานกูเอาของเข้าตัว อ้าวตัวมาได้ โอ้เฮียมันอยากได้
They tagging one of our buildings.
มันจะเอาล่างว่ะไอ้เหี้ยให้แม่งไปไหม
น่าจะมีหวานใช่ปะ
สี่ตัว
เราได้บอกแล้ว
They tagging one of our buildings.
ก็ลากมันไม่ไหวทีตัวแล้วพี่มันดูเนี่ย
อะไร หาคนก็ได้ปะ
เออผมจะ ว่าจะมาหาไอ้
ด้านกลาง
แครี่มันเนี่ย นั่นพี่ก็ดันไปเลยเล่นเอ้ยนี่
โอ้ติดอันนี้
The Hellborn straight up erased the Legion Tower, yo.
ว้าวนะว้าวนะ มันว้าวกันแล้วนะ แข็งอยู่ล่าง
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
พี่หมาทาฟ้าก่อนเดี๋ยวเล่นบิง BKB เปิดให้ไอ้เหี้ย
แก๊งถึกจังวะ เดี๋ยวมันคนมาเพิ่ม
มันมีชิ้น 2,100
โอ้ยมาตีแล้ว
ตายอยู่ดีอะ
แก้วอ่ะ
รอ BKB เลย
ที่มันลงไปหาเราเนี่ยปะวะ
ผมแก้ละ
ไปแข่งก่อ10เลยนี่หว่า ต้องลากด้วย ต้องได้เบสบัฟมาก่อนเยอะเลย
เรียกเราฟ้าให้เรานี่ไม่ได้ใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องเอาเอง
เราฟังไม่ก่อน
ได้ละ
โอ้โหเหี้ยถ้าพี่กูได้ตีตรงนั้นนะ จะได้ยีที่กูเลย
ไม่เป็นไรพี่กดคิวสอง
อืม
เฮ้ยพี่วอดฟ้า โอ้ยตันกูไม่หยุดเลย
ไม่กดเกาคิวสองทีแม่งติด
ศึกจบแล้ว
damage ให้
กดหนูกดหนูแล้ว รู้กดหนูไปก่อน
ปนูแล้วกูจับมันไม่ได้ต้องบิงต่อ
รู้กดไปก่อน
พี่ปลดนูให้
โดนตันวะ
When do the real warriors show up?
โอ้โดนเฮียอะไรบ้างเนี่ย
ที่โหวตฟ้ามันเยอะจัดอ่ะ
บูดูมันรูด อ๋อมันเฮียมันรูดหลังต้นไม้นี่บูดู
ไปดีกว่า
ไอ้บูดูมันยืนรูดอยู่หลังต้นเดียว
ผมมาไม่ทันอ่ะผมต้องโดดตัวเองผมต้องบิงแล้ว
พี่กิฟสวนมาทีสกิลสองมันทุบหน้ามัน
มับ
ไม่เป็นไรมันตายเลยไม่เป็นไรสวยสวยแล้ว
มีหนึ่งปะ
ขามัน พี่เป็นน้ำหมด
โบ๊ะ
ไป สวย
ติด skill สามไม่งั้น
มันช็อตคีปปะวะ
damage
skill 3เลยไม่อะหรือช็อต
ไม่
กูดาวนานอยู่
มันช็อตอะแต่ไม่ได้ stack มันต้องมาช็อตฮีโร่อย่างเดียว
เอา back ก่อนนะเดี๋ยวค่อย blink ให้ใครตันให้ก่อน
กระจกกลางกันหมดอ่ะ ไปหมด
ได้เหล็กตีเลย
โอ้ยตีไม่ได้
ได้เหล็กได้เหล็กได้เหล็ก
อะไรวะ
เหี้ยเอ้ย
เยอะไป
The Legion straight up erased the Hellborn Tower, yo.
กดผิดอีกไปโดนแม็กอีก เกือบตาย
แข้งมี double แล้วอ่ะ
ไปพี่เดี๋ยว กี้
เกาะแม่งเยอะจัด
โอ้ แล้วพี่ผม
เอามันถอยแล้ววะ
ไปแครี่ก่อนไปมิดเลยมัน
หืม ตัวเล่นบน
ไอกระป๋อมเออ
มันอยู่บน ผมลืมบอกเลย
เดโว บิงนะเว้ย
ได้ดีเคลียร์ผมไปเล่น แป๊บ
ยังไม่ได้เลย
จะตายนะเดี๋ยว
ทำได้
อยากเข้าอยู่อะ
ต้นนี้อยู่ต้นนี้นะ เดี๋ยวผมตีไปเดี๋ยว
วอชิปมันจะเข้าอะนะ
เขาจะอยู่ใช่ปะ
โอ้แดกกูสวย แข็ง ใครแข็งบ้างโอ้โหคิมหน้าตาแข็งว่ะ โอเคกูปลดอาวุธไม่โดนแข็งด้วยแข็งยิงฟรี
วางล่างเพียบเลย
เวนเจอร์นะ วาบล่างเพื่อนตาย
ได้แบ็คละแต่ยังไม่มีบิง
วาบล่างเก็บศพอย่างเดียวอ่ะเพื่อนตายกันหมดแล้ว
ก็ระวังป่ามันเยอะ
อีกปีหลังปีเราแป๊บ ปาเป้ากลับไปนี่ผม
อ้าว
ไปที่ปีแล้ว
แล้วนึงนะผมเข้าไม่ได้
ไป
เหี้ย
เอาแค่นี้
ผม
ไม่ได้แล้วไปทำแล้ว
ติดอะไรไม่รู้อะ
Back to back, I'm coming
ไม่ได้
อีกทีหนึ่ง
up. No burner here, kids.
สวยน้อง
<laughs> End to end, babe.
โอ้ยเฮียเด้งอยู่ได้
ที่เปล่า
We're on a roll, crew. The Legion straight up erase the Hellborn Tower, yo.
ติดอะไรไม่รู้ยูกี้อยู่ๆก็ติดบิงคูดาว3 วิไม่ทำเลยเทโวเหรอ
โดนนี่เปล่าโดนสกิลแทง
เออสะท้อนเทโวแน่เลยว่ะลืมเลยมีสะท้อน
เฮียกูได้แบ็คก็สดชื่นจัด
The Legion straight up erase the Hellborn Tower, yo.
มาเยอะนะ
อยากได้สักตัวเปล่าเรารักษาตัวได้หนึ่งตัว
40 วิพี่มีอันติอ่ะเอ้ยมีอันติแล้วมีพีบี
มาได้อยู่เราสกิล
ไปเล่นจังหวะ2ให้
เอ้า
ตัดไม่ออกแล้ว ผมไม่แฟน
โลไปวะอยากเข้านะแต่โลไป regen ว่ะ regen ว่ะ
มีคนเห็นดีเด่นซื้อยาอะไรเนี่ย
ไปแล้วเปล่า
อ๋อพี่เอาเลยผมเติมยาแล้ว
พี่เอานะ เอ้ย10 วิบวกได้นะ10 วิบวกได้นะ10 วิมี back
มันเกิดอะไรดิมันเดี๋ยวพี่ตัวเวลน้อยไปเลยไปบนก็ได้พี่
พร้อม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 เอ้ยนี่แข็งแข็ง
บนหรือล่างก็ได้
ตามได้นะพี่
หมดแล้วปะ
โอ้
ต้องแล้วมันตายแล้ว
Ultimate Art.
ผมไล่ไอ้นี่เอาพี่แมว
บูดูมันเสาเลย
I'm all city back, y'all.
ไม่ได้แล้วเอเลนเยเผลอ
Ain't no burner here, kids.
โอ้ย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 
ชาร์จสแต็กขึ้นไว้
โคเด็กปะวะไอ้ที่มันโคเด็กนี่มา
แต่มันจะเตรียมแปลงร่างเป็นไททัน
A Hellborn barracks has been slashed. A Hellborn barracks has been slashed.
น่ากด ใส่ skill แบบ skill เหมือนของลาโซดี้
กูอยากเข้าอ่ะ
กด E ไปติดตัวไปเลย
ไอ้กระปอมเนี่ย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
เอ้ยไปไม่ได้น้อง วางเสาไว้ไอ้วางช็อตไว้
นี่กระโดด
Allow me to retort.
ตีจัง
โอ้ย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 
แล้วมันน่าทะลุ BKB นะแม่งมันไม่ทะลุว่ะ
เออไม่ไหน
คนโล
เอ้ยแปลงกูแรก
ตีไม่ได้ทีกดผิดไม่งั้นผมตีออกมาได้แล้วเมื่อกี้กดผิดเลย
โดนหมาดิเนิร์ดเนิร์ด
จะใบทำไม
อะไรรู้เลย
ดับเบิล
ดับเบิลดับเบิล ผมจะได้เรียนดีแล้วก็เนื้อ
อ้าว double เป็นเรื่องว่ะ กูขอทีมงานคุณภาพตามหนึ่งคนนะกูใส่แน่เนี่ยแข้งเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเจ๊บินให้ดูหน่อย
ไป
ไม่แข้งก็วูดูน่ะ
แทง
ไอ้ขี้นี่แม่งเฮ้ยวูดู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  เอาขี้เลี้ยวเลี้ยวเหรอ มาดิมาดิ
This is my time.
BKB หมด BKB หมด BKB หมดแล้วไง
Back to back, y'all.
ขอตีขอแค่ตี
โอ้ยสะท้อน <laughs> ไอ้กดสะท้อนสองคน
มันไอ้นี่ดิมันรีไงมันรีสะท้อนไง หวาด
ฆ่าบอลชีฟแล้วกดบีเข้า
กี่โผล่ โอ้โทษไปเมื่อกี้ไม่ได้บอดฟ้า
ปิดบอลชีฟไปเลยอะไม่งั้นสกิลไว้มาต่อ
โอ้สวยได้เขียวแล้วไปแล้ว โอ้ยมันสะท้อนตีมาที
เออสะท้อนเรียบร้อยน้อง
ไอ้เหี้ยแล้วไปเต่าไอ้ไป
เด้งหมด กว่ากูจะไปถึง เฮ้ยตีแรงก็เค
เออเออ
กำลังมากำลังมากูใส่
สี่สิบวิ อันนี้ก็ตรงนี้
พี่กี้โปรเทคเออ
ฮะ ฮะ
กดเขียวเขียว
กดเขียวใส่เร็วนะ
กดเขียวใส่เลยเนาะ
กดเขียวเมื่อกี้
กูห้าเลย เอาจริงดิ
ใจกล้าจังวะ
ผมว่ายังอยู่ไปพี่ตัวเมีย
ไอ้กระป๋อมอะ
ที่มันทำเหล็ก ที่แม่งกดสะท้อน
พี่กี้บอกอะไรอะ
ใบผมว่าจะมาใบ
ออกเสียงก็ดีนะ
30 วิ
วอลชีฟจบเลย ฮะ
ออกเสียงเลย
ขึ้นมาแล้วจะจบละต้อง
แต่เอาไปทำไมอะ
ผมขึ้นใจจะจบแล้วเจ๊
งง
ผมไม่ให้ผมมาขัดออกเสก
งงไอเทมทีมเรามากเลย
ผมไม่อยากให้วอลชีฟมันไอ้นี่มัน skill อะไรเท่าไหร่
เฮ้ยมีคนโดนลักพาตัวไว้
แต่เสกดีกว่าเยอะ
ไม่เป็นไร ออกมาแล้วด้วย
ขึ้นล่างขึ้นล่างขึ้นล่าง10 วิ10 วิมีแบ็ค น้องกูจะไปต่อ5 วิ5 วิ5 วิเล่นได้3 วิเข้าหน่อยเข้าหน่อยเข้าหน่อย
ฮ่าฮ่าโดนกูจับไม่รู้ดิว่ากูมีนี่ดิน้องเอาพี่ไม่รู้จะบันอันนี้ก่อน ประมาณไม่ไหวดิ
ไม่พี่มีใบ
มันจะกัดมันจะกัดมันจะกัดกูมันจะกัดกู
อย่าไปกลัวพี่อย่าไปกลัวผมตีสโลตีสโลแข้งตีสโลแข้งอยู่
มันซื้อเกิดมันซื้อเกิดมันซื้อเกิด
เออผมก็ซื้อเหมือนกัน
มาดิมาดิมาดิ
รออย่ากูล็อก
มาดิกูโดนสาบกูรอความตาย ดูเลือดเออ
ปั๊มล่าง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 
ตีนี่มาตีสายฟ้ามา
ที่เดโวนี่จะกัดกูให้ได้เลยซา ในกระป๋อมโดนอีกละ
เกมมันไม่ได้เล่นเนี่ยโปรเทคเวล2เลย ไอ้โปรเทคเวล5อยู่แล้วนี่หว่า
มันกดก่อทอนไปแล้วนะ
กำลังไปกำลังไป
ฮ่าฮ่าฮ่าวาย
อ้าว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  แข็งหลัง
กูพามาตรงนี้เลย
กำลังมากำลังมากำลังมาวัยรุ่น
การผมไปแล้ว
ออกมาละ
เฮ้ยวูดูมันอยู่ไหนวะ
มา
Back to back. This is my
เฮ้ยแข็งซื้อน้องแข็งซื้อแข็งซื้อแข็งซื้อเอ็งวอล์กดูแวะหมดยัง
อยู่ในตัวอยู่ในตัว หมดแล้วหมดแล้ว
พี่ว่าเดี๋ยวมันล้อป่ามาเว้ย
หน้า
แม่งเครื่องตกอีกโดนสกิลอี
ตรง
Ravenor ใหม่เครื่องตกเอง
นี้
ต้องเป็น damage
ตรงนี้มี
Straight up erase a
เครื่องตกได้
หรือไม่ก็ตรง
Hellborn tower, yo.
ที่อะไรเนี่ย
I'm coming up.
เดินมึนตีคลิปเฉยเลยอะไรมึงเนี่ย
อยู่ไหนวะไอ้วูดูอะ
ข้างบนดีๆที่ขึ้นไป
อะไรของแข็งแม่ง
จบ GG อ่ะโอเคทุกคนเกมนี้ Ravenor กระทาฟ้าใหม่มานี่ผมก็ฝากกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจด้วยเจอใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็มานี้ไปละบายครับ
Ultimate Art.